108 เล่าเรื่องผี
เสียงลมหายใจในลิฟต์ตอนตีสาม
แสงไฟนีออนสลัวสลัวส่องสว่างไปตามโถงทางเดินที่ว่างเปล่า ของตึกสูงระฟ้ากว่า 40 ชั้น เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกอย่างเชื่องช้า เข็มยาวเคลื่อนตัวชี้ไปที่เลข 3 อย่างมั่นคง มันคือเวลาตีสามตรง บรรยากาศในอาคารสำนักงานแห่งนี้เงียบสงัดจนน่าขนลุก มีเพียงความเงียบและดูวังเวงไปทั่วทุกซอกมุม ชายหนุ่มคนหนึ่ง ร่างกายที่อ่อนล้าจากการทำงานจนลืมเวลากำลังเดินออกจากสำนักงานบนชั้น 35 ของเขา เขาเป็นคนเดียวที่ยังคงอยู่ในชั้นนี้ ความเงียบและวังเวงทำเขาเกากังวลเล็กน้อย มีเพียงเสียงฝีเท้าของเขาที่ย่ำไปบนพื้นกระเบื้อง ดังก้องกังวานไปทั่วโถงทางเดินที่ว่างเปล่า เขาเดินมาถึงหน้าลิฟต์ที่อยู่สุดทางเดิน มันคือลิฟต์ตัวเดิมที่เขาใช้ขึ้นลงทุกวัน แต่ในค่ำคืนนี้ ประตูลิฟต์กลับเป็นสีแดงก่ำ สีแดงเข้ม ราวกับเลือดที่แห้งกรัง ฉาบอยู่ทั่วบานประตูโลหะ ชายหนุ่มขมวดคิ้วเล็กน้อยด้วยความสงสัย เขาจำได้ว่าเมื่อเช้า ประตูลิฟต์ยังเป็นสีปกติอยู่เลย ใครเอาสีมาทาตอนไหน และทำไมถึงเป็นสีแดง คำถามมากมายผุดขึ้นในใจ แต่ด้วยความดึกดื่นและเหนื่อยล้า เขาจำต้องใช้ลิฟต์ตัวนี้เพื่อลงไปชั้นล่าง ขณะที่ชายหนุ่มกำลังยืนอยู่หน้าลิฟต์ โดยที่เขายังไม่ได้กดปุ่มเรียกใด ๆ ประตูลิฟต์สีแดงก่ำก็เปิดออกอย่างช้าๆ เสียงดังครืดคราดของระบบลิฟต์ดังขึ้นแผ่วเบา สิ่งที่ปรากฏอยู่ภายในลิฟต์ทำให้ชายหนุ่มถึงกับชะงักงัน เขามองเห็นเงาร่างของคนสามคนยืนอยู่ด้านใน พวกเขายืนก้มหน้า ไม่พูดไม่จา ร่างกายดูผอมซูบและอ่อนแรง ใบหน้าของพวกเขาซีเซียว ราวกับไร้ซึ่งเลือดเนื้อ แสงไฟสีนวลตาภายในลิฟต์ส่องสว่างกระทบใบหน้าของพวกเขาทำให้เงาที่ทอดลงมา ดูยาวและบิดเบี้ยว ความรู้สึกแปลกๆก่อตัวขึ้นในใจของชายหนุ่มทันที เขารู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล แต่ด้วยความดึกดื่นและเหนื่อยล้า เขาคิดว่าคงเป็นพนักงานคนอื่นที่ทำงานดึกเหมือนกัน หรืออาจจะเป็นพนักงานทำความสะอาด เขาก้าวเท้าเข้าไปในลิฟต์อย่างช้าๆ พยายามไม่สนใจความไม่สบายใจที่กำลังก่อตัวขึ้น ทันทีที่ชายหนุ่มก้าวเท้าเข้าไปในลิฟต์ ประตูลิฟต์ก็ปิดเองอย่างช้าๆ เสียงดังฟู่ของระบบไฮดรอลิกดังขึ้นพร้อมกับเสียงดังคลิกของกลไกล็อกประตู ชายหนุ่มตัวแข็งทื่อ เขายังไม่ได้กดปุ่มชั้นล่างสุด และเขาก็ไม่เห็นว่าใครในลิฟต์กดปุ่มเลย ความหวาดกลัวเริ่มคืบคลานเข้าสู่จิตใจของชายหนุ่มอย่างช้าๆ บรรยากาศภายในลิฟต์ที่เคยเงียบสงบกลับกลายเป็นวังเวงและน่าขนลุกอย่างแปลกประหลาด เขามองไปที่เงาร่างของคนสามคนที่ยืนอยู่ด้านใน พวกเขายังคงยืนก้มหน้า ไม่พูดไม่จา ราวกับว่าไม่มีตัวตนอยู่จริง แล้วจู่ๆลิฟต์ก็เริ่มมีเสียงดังคลืดคลาดอย่างรุนแรง เสียงเครื่องจักรทำงานดังสนั่นหวั่นไหว ราวกับว่าลิฟต์กำลังจะพังทลายลง ไฟในลิฟต์เริ่มกระพริบติดๆดับๆ สร้างความมืดสลับกับแสงสว่างที่น่าหวาดกลัว ความหวาดกลัวเข้าครอบงำชายหนุ่ม เขารู้แล้วว่าเขากำลังเจอสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องปกติในลิฟต์แห่งนี้
เสียงดังครืดคราดของลิฟต์ยังคงดังสนั่นหวั่นไหว ไฟในลิฟต์กระพริบติดติดดับดับๆ สร้างความมืดสลับกับแสงสว่างที่น่าหวาดกลัว ชายหนุ่มยืนตัวแข็งทื่ออยู่กลางลิฟต์ ดวงตาของเขาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เขามองไปที่เงาร่างของคน2-3คนที่ยืนอยู่ด้านใน พวกเขายังคงยืนก้มหน้า ไม่พูดไม่จา ราวกับว่าไม่มีตัวตนอยู่จริง แล้วจู่ๆ เงาร่างเหล่านั้นก็เริ่มเงยหน้าขึ้นมาอย่างช้าๆ ใบหน้าของพวกเขาซีดเซียว ดวงตาของพวกเขาว่างเปล่า และหม่นหมองราวกับไร้ซึ่งชีวิต ทันใดนั้น เสียงแปลกๆก็ดังขึ้นจากคนเหล่านั้น คนหนึ่งเริ่มร้องไห้โฮ เสียงสะอื้นดังขึ้นอย่างรุนแรง ราวกับกำลังเสียใจอย่างสุดซึ้ง อีกคนหนึ่งเริ่มหัวเราะคิกคัก เสียงหัวเราะดังขึ้นอย่างแหบพร่าและน่าขนลุก ราวกับกำลังหัวเราะเยาะเย้ยอะไรบางอย่าง ส่วนอีกคนหนึ่งเริ่มบ่นพึมพำ เสียงนั้นฟังไม่รู้เรื่อง ราวกับกำลังพูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ ชายหนุ่มตัวแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัว ขนทั่วทั้งร่างลุกชัน เขาพยายามจะถอยหลัง แต่ก็ไม่มีที่ให้ถอยอีกแล้ว เขาถูกขังอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็ก ๆ แห่งนี้ กับคนแปลกหน้า3คน ที่กำลังแสดงอาการเหมือนคนบ้าคลั่ง แล้วจู่ๆ เงาร่างเหล่านั้นก็เริ่มแสดงอาการเหมือนคนบ้าคลั่ง พวกเขากระโดดโลดเต้นไปมาภายในลิฟต์ที่แคบๆอย่างบ้าคลั่ง ส่งเสียงดังขึ้น ดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงร้องไห้ เสียงหัวเราะ และเสียงบ่นพึมพำ ผสมผสานกันจนกลายเป็นเสียงที่น่าสะพรึงกลัว เสียงดังครืดคราดของลิฟต์ยังคงดังสนั่นหวั่นไหว ไฟในลิฟต์กระพริบติดๆดับๆ สร้างความมืดสลับกับแสงสว่างที่น่าหวาดกลัว ชายหนุ่มกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เขาพยายามจะกดปุ่มเปิดประตูลิฟต์ พยายามจะกดปุ่มหยุดลิฟต์ แต่ลิฟต์ก็ยังคงเคลื่อนตัวลงอย่างบ้าคลั่ง เขารู้สึกได้ว่า ลิฟต์กำลังเคลื่อนตัวลงเร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น เสียงดังตึงๆดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ราวกับว่าลิฟต์กำลังจะดิ่งลงสู่เบื้องล่างอย่างรวดเร็ว เสียงดัง เสียงกระโดดและเสียงเต้นรำของคนเหล่านั้น ดังขึ้น ดังขึ้น ราวกับกำลังเย้ยหยันถึงความหวาดกลัวของเขา เสียงลิฟต์ดังขึ้นอย่างรุนแรงพร้อมกับแรงกระแทกที่รุนแรง วันรุ่งขึ้น แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาในอาคารสำนักงานสูงระฟ้า บรรยากาศในอาคารกลับคืนสู่ความปกติ ผู้คนเริ่มทยอยเดินทางมาทำงาน เสียงพูดคุยและเสียงฝีเท้าดังขึ้นตามทางเดิน แต่ชายหนุ่มคนนั้น เขาหายไป ไม่มีใครเจอเขาอีกเลย ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาในค่ำคืนที่ผ่านมา ผ่านมาเป็นเวลาหลายวัน เริ่มมีคนพูดถึงชายหนุ่มที่หายไป จึงมีการร้องขอเพื่อดูภาพจากกล้องวงจรปิด เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในคืนนั้น ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพชายหนุ่มเดินมาที่หน้าลิฟต์ได้อย่างชัดเจน ในภาพนั้นประตูลิฟต์เป็นสีปกติ ไม่ใช่สีแดงก่ำอย่างที่ชายหนุ่มเห็น เขาเดินเข้าไปในลิฟต์อย่างช้าๆ ประตูลิฟต์ปิดลง และหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ออกมาจากลิฟต์อีกเลย ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นเพียง ลิฟต์ที่ว่างเปล่าเคลื่อนตัวขึ้นลงไปมาตามปกติ ไม่มีสิ่งผิดปกติใด ๆ ปรากฏให้เห็น เรื่องราวของชายหนุ่มคนนั้น กลายเป็นปริศนาที่ไม่มีใครไขได้ ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาในลิฟต์ยามตีสามแห่งนั้น ใครที่ทำงานดึกแล้วต้องลงลิฟต์ในอาคารสูงๆ จงสังเกตให้ดีว่าประตูลิฟต์ของคุณเป็นสีแดงหรือไม่ ระวังคุณจะเข้าไปแล้วไม่ได้ออกมาอีกเลย